ใครที่มีแฟนอายุน้อยกว่าเนี่ยถามหน่อยว่าเขาตามใจดีไหมคะเขาตามใจดีไหม
ก็ดีค่ะ <laughs>
ใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีแฟนเด็กเนี่ยแฟนเด็กก็จะตามใจเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีครั้งนี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเลือกสามีเด็กอุ้ยแล้วเวลาที่เขาอยากสร้างบ้านนะเขาก็วาดฝันไว้เลยว่าอยากได้บ้านแบบทรงโมเดิร์นนะฝ่ายชายที่เป็นหลัวเด็กก็บอกว่าได้เลยจ้าตามใจทุกอย่างอยากได้ทรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปขโมยหลังคาบ้านนั้นมาให้
ฮะ
เดี๋ยวมีเรื่องสิว่าน้ำน้อยนึงน้อยนึงน้อยนึง ตัวเพชรยังมา ตำรวจ รับไหมว่าไปเอาอะไรมาตำรวจรู้แล้วถึงมาเนี่ยถึงตามตัวถูก
ไอ้กระสังกระสีครับ
เอาจากใสเอาจากใสไปขาย
ครับ
เอาจากใส
จากบ้านทางโน้นครับ
บ้านทางโน้นหมายถึงตรงไหน บ้านเพชรประดับยนต์ไหมเพชรไอ้นั่นไหม
ครับ
เอาไปขายที่ไหน
ขายอยู่ร้านใน สตึกครับ
ขายได้กี่บาทขายได้กี่บาท
ได้1,000 กว่าบาท
ได้1,000 กว่าบาทอยู่บ้านยังเหลืออีกไหม
หมดแล้วครับ
ตามใจแบบนี้มันถูกเหรอคะ
ไม่ได้นะ พากันเข้าคุกเข้าตารางเอา
จะตามใจอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคือรู้ว่าเมียน่ะชอบมากเลยบ้านทรงโมเดิร์นเนี่ยแต่ชอบแค่ไหนก็ต้องทำงานเก็บเงินสร้างบ้านเองค่ะไม่ใช่ว่าอ๋อชอบได้เลยจ้ะที่รักนอนรอนะฉันไปขโมยหลังคาบ้านนั้นมาให้เดี๋ยวฉันไปขโมยเสาบ้านนั้นมาต่อเติมมาสร้างบ้านในฝันให้เธอตายแล้วทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้ได้ค่ะคุณผู้ชมนายคนนี้ชื่อว่านายยอดศักดิ์อายุ30
ค่ะ อืม โอ้โฮเดือดร้อน
ปีเห็นภาพตอนเขาลากไหม
หือ อือๆๆๆ
นี่แหละไปลากของที่ขโมยมากล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนเลยนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลร่อนทองอำเภอสตึกของจังหวัดบุรีรัมย์คือก่อนหน้านี้ในเหรียญเนี่ยเคยเข้าไปขโมยหรือของที่ชาวบ้านที่เขาไม่มีคนอยู่อ่ะคือบ้านบางหลังนะเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าก็จะเข้าไปขโมยไม่ได้เขาอ้างแบบนี้ค่ะเขาอ้างว่าบ้านหลังนี้มันเหมือนบ้านร้างอ่ะแล้วก็เห็นว่ามีคนเนี่ยเริ่มถอดชิ้นนั้นชิ้นนี้ออกไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อา
เนี่ย
อาๆๆก็เลยเอาบ้างงี้เหรอ
เขาก็เลยคิดว่า แสดงว่าน่าจะเอาได้นะก็เลยมาขโมยบ้างค่ะแล้วทำแบบนี้มา4
อ๋อค่ะ
รอบแล้ว
สร้างบ้านได้ทั้งหลังแล้วมั้ง
ก็เกือบได้แล้วอะเกือบได้บ้านในฝันของภรรเมียแล้วค่ะทีนี้พอถูกจับกุมได้ก็ต้องตามไปถามหน่อยว่าเจ้าของบ้านในฝันเนี่ยเขาว่ายังไงรู้หรือเปล่าว่าผัวตัวเองน่ะไปขโมยบ้านคนอื่นมาสร้างบ้านตัวเองแบบนี้เราไปเจอคุณบุษบาค่ะคุณผู้ชมคุณบุษบาอายุ47
เออ ค่ะ
ปี สามีอายุ 10
อืม ก็ 10 เท่าไรอะ 17 ปี
แค่นั้นเอง
จิ๊บ ๆ
อายุเป็นเพียงตัวเลขถ้าเกิดว่าใจเรารักกันใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยสอบถามเธอหน่อยค่ะเธอบอกว่าคบหาดูใจกันมา4 ปีแล้วนะโอ้ก็ไม่น้อยนะ
อืม นานนะ
โอ้4 ปีก็ถือว่าอยู่กันน่าจะอยู่กันได้ยืดทีนี้เนี่ยตัวเองมีบ้านที่วาดฝันเอาไว้ค่ะอยากได้ทรงแบบโมเดิร์น
อืม
ออกแบบเองนะ
ค่ะ
จากการที่นั่งรถตระเวนผ่านบ้านหลังต่างๆอุ้ยชอบทรงนี้ปักใจเลยค่ะก็ชอบมากแล้วสามีก็ตามใจ
อา
เนี่ยเขาซื้อเสาปูนมาเห็นไหมเขาซื้อเสาปูนมารอขุดหลุมเตรียมฝังเสาแล้วด้วยบางทีก็เอาเหล็กมามั่งบางทีก็เอาหลังคามาบ้างเอามากองไว้ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสามีเขารักแล้วเขาก็ตามใจเราจริงๆอ่ะ
อือ ๆ ๆ เขาอยากทำให้
เขาอยากทำบ้านในฝันให้กับเราส่วนหลังคาส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาไปยึดเอาไว้กับบ้านพักสำรองเพื่อรอสร้างบ้านหลังใหม่ค่ะแต่คุณบุษบายืนยันนั่งยันนอนยันนะคะว่าสิ่งที่สามีเอามาสานฝันให้กับเธอไม่รู้เลยว่าไปขโมยบ้านอื่นเขามาค่ะ
หนูคิดออกแบบว่าหนูจะเอา14เสา
สไตล์อะไร
โมเดิร์น
โอ้แฟนเป็นช่างเหรอ
เขาพอทำได้เขาเคยทำก่อสร้างมาทำสร้างหมู่บ้านมา
อืม แล้วหลังคานี่เขารู้ไหมว่าเขาขโมยเข้ามา
ขโมยที่ไหน
แฟนได้บอกไหม อ่ะแล้วแฟนอาชีพทำอะไร
ก็หนูก็หาของเก่าค่ะก็ซื้อไปซื้อเครื่องซักผ้าบ้างตู้เย็นบ้างก็มาแกะแล้วก็ไปขวดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมคือเก็บหอมรอมริบ
ใช่ใช่
แล้วตั้งความหวังไว้กี่ปีถึงจะได้บ้าน
ก็กะว่าจะทำให้มันทันจะยกเสาขึ้นแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะหนู
ก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะได้มาทีละแผ่นก็ตอกไปทีละแผ่นโอ
ตายอะไร
อุ๊ย
้
โอ้แฟนเป็นช่างเหรอ
แต่ตัวเธอบอกว่าเธอไม่รู้
ไม่รู้ไงว่าไปเอามาจากไหน
เลยว่าผัวไปขโมยมาค่ะเอาแบบนี้เท่ากับว่าผัวเด็กก็ไปติดคุกคนเดียวอะสิ
ค่ะ โอ้โฮ โดนคนเดียวเลยอะ
น่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะซึ่งจากการตรวจร่างกายของนายเหรียญเนี่ยก็พบว่าฉี่สีม่วงด้วยแต่ทีนี้ถามว่าคุณตำรวจเขาเชื่อไหมอะว่าทางฝั่งผัวทำคนเดียวตำรวจบอกไม่เชื่อนะคะเพราะว่าจากการสืบประวัติในเหรียญเนี่ยเคยลักทรัพย์มาก่อนส่วนภรรยาก็มีส่วนร่วมในการไปรื้อเอาทรัพย์สินของคนอื่นเพราะฉะนั้นงานนี้โดนทั้งคู่
อ้าว ค่ะ อืม